โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องของแมวเป้านะครับผมตอนนี้ ผมเนี่ยนะครับผมแมวเป้าก็จะมา เล่นเกมมือถือเกมหนึ่งนะผมนั่นคือเกม Ninja Rebirth นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้าง นานแล้วนะครับผมแต่ว่าผมว่าก็ยังสนุกอยู่นะและแถมมีภาษาไทยด้วยนะครับผม ซึ่ง ผมเองก็เลเวล 53 แล้ว ส่วน VIP 9 นี่ก็คือเข้ามาก็ได้เลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นมากันแล้วนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละคร ไว้อันนี้อะไรเนี่ย เนจิ นี่ครับผมตัวละคร ซึ่งผมก็เล่นได้ยังไม่นานนะ ตัวละครก็ไม่เยอะมากนะครับผม แต่เรายังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะไม่ใช่เราจะมารีวิวนารูโตะ กรอบม่วงนะครับผม ซึ่งเปิดสัตว์หางแค่2หางและตอนนี้นะครับผม ก็เปิดครบ 4 skill แล้วนะครับผมสำหรับกรอบม่วงเนาะ ซึ่ง skill ที่1นะครับผม ลัก9หางนะผมก็ สร้าง damage นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ได้นะครับผมซึ่ง skill นี้เป็น ulti ของนารูโตะนะครับผมก็จะโดนหลายตัวนะ ส่วน skill ที่2นะครับผมเป็นลมกระสุนวงจักรนะครับผมซึ่ง นารูโตะเนี่ยก็จะ สร้างกระสุนวงจักรผมสร้าง damage เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เลเวลนะ ส่วนอันที่3นะครับผมเป็นคาถาแยกร่างนั่นเองนะผมก็ เหมือนสุ่มโจมตีเป้าหมายนะครับผม5ครั้งนะครับผม เพิ่มค่าทำลายเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม ซึ่งก็แรงอยู่นะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะผมเป็น9หางนะครับผมก็ เป็นการเพิ่มความเร็วนะครับผม เพิ่มความเร็วนะครับผมพลัง ATK แล้วก็พลังจักระนะครับผมซึ่งมันจะมี2แบบเนาะ ATK เนี่ยก็น่าจะเป็นกายภาพนะครับผมส่วนพลังจักระนี่ก็เหมือนเป็นเวทอะไรอย่างนั้นนะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill เสริมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน การต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวหาด่านที่พอจะโชว์ได้ไม่งั้นจะตายก่อน โอ้ยอันนี้ง่ายเกิน นี่แล้วกัน นารูโตะกรอบม่วงลุย นี่ครับโหเปิดมาใช้ skill 2เลยเห็นไหมกระสุนวงจักร อันนี้ skill ที่3แยกเงาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ5ครั้งโอ้โห ว่า สุดยอด ยิง ยิงกระตุกมาจาก เดี๋ยวเรามาดู ulti กันนะครับผม ulti บูมโอ้โห stun หมดทุกตัวนะครับผมนี่3 วินะครับผมก็ ชิวๆไม่มีอะไร สำหรับเจ้านารูโตะนะครับผม ตีที่ บูมโอ้โห ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับเจ้านารูโตะ ก็ จบการรีวิวของนารูโตะ แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาไล่รีวิวตัวละครนะครับผมจากตัวเริ่มแรกๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยเล่นนะผมเดี๋ยวผมจะมาก็รีวิวทุกตัวแหละเพราะว่าผมก็อยากจะเล่นทุกตัวนะครับผมซึ่งมีตัวละครมันมาใหม่เยอะมากมายนะดูดิโอ้โห เต็มไปหมด เดี๋ยวเราก็จะรีวิวตัวแรกๆนะครับผมเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้กันนะครับผมแต่ผมจะหยิบออกมาใช้นะครับผม ซึ่งโอ้ถือว่า ถามว่าใช้ได้ไหมหรอมันสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะเพราะว่า skill หนึ่งก็ ulti มันก็ช่วย stun นะครับผมส่วน อันที่สี่ก็คือเพิ่มความเร็วด้วยเนาะก็จริงๆมัน มีดีแค่ตรง stun ที่เป็น ulti นะครับผมส่วนที่เหลือก็ยังดูธรรมดานะครับผมสำหรับเจ้านารูโตะเนาะแต่ใครจะเล่นก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราปลดล็อกสัตว์หางจนครบเนี่ยมันก็กลายร่างเป็นเซียนได้ใช่ไหมสำหรับเจ้าตัวนี้ น่าจะอีกนานเลยเวลน่าจะต้องเยอะกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเดี๋ยวเรามารีวิวตัวอะไรหรือว่าอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรถ้าผมมีหรือว่าปั้นแล้วผมก็จะมาทยอยรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันบ๊ายบาย